ก็กล่าวสวัสดีท่านผู้ชม ทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาเล่น Minecraft พี อี กันนะครับ พี อี หรือ Pocket Edition เราจะมาเล่น Minecraft กันนะครับ ก็คือ Minecraft มินิเกมกันนะครับ อ่านะครับ อ่า วันนี้เราก็จะมาเล่นมินิเกมกันให้ทุกคนดู นะครับ วันนี้ก็เป็นเวลา อืมหืม ดึกพอสมควรนะครับ อ่า รอแป๊บนึงนะครับ มันแมปมันกำลัง เอ้ยไม่ใช่ดิ อะไรไม่รู้มันกำลังโหลดนะ นี่นะครับ ผมก็มาเปลี่ยน เปลี่ยนนะครับ ให้มันเป็นวงกลมแบบเนี้ย อ่า นะครับ เราจะเล่นอันไหนกันดี โอ้ย โดนในนี้ถีบ อันไหนดีนะ อันนี้นะครับ อ่า นะครับ รอก่อนนะครับ มันค้าง เล่นได้เรื่องเนี้ย เฮ้ ว่าไง โอ้ย ได้อย่างนี้อ่ะ ได้เลยนะครับ อืม เก็บ อ่า นะครับ เราต้องรีบๆ โอ้โหย โอ้ย นะครับ อ้าว แป๊บนึงนะครับ มันช้าหน่อยนะครับ ขออภัยนะครับ โอเค นะครับ เอาไปกิน อ่า นะครับ จบแล้วนะครับ ต่อไปหาใครดีนะ หวังว่าพวกนั้นไม่มีธนูนะครับ ผมมีแค่ลูกธนู ทีมอะไรเนี่ย มีคนเขียนด้วยนะครับว่าทีมอะไร เครเคร เอ๊ะว่าไงเพื่อน ฉันกำลังจะต่อไปหานายแล้วนะ โอ้โห ดู ดูเขานะครับ ความพยายามเก่งมากเลย แล้วก็จะต่อ ตามเขานะครับ มา อีก อ่านะครับ อ่านะครับ แล้วก็จะตามเขาไปนะครับ อ่า ไม่ใช่ดิ อ่านะครับ อ่านะครับ มันก็ นี่นะครับ ตามเข้าไปดีกว่า ไอ้พวกนี้มันอยู่ตรงกลางหมดเลยนะครับ แล้วก็จะไปแจมด้วย เฮ้ยเดี๋ยว อืม มีแค่หมวกเดียวนะครับ กันอะไรได้เนี่ย แอบก่อนนะครับ มันไปตรงนู้นหมดเลย ใครอยู่ด้านล่างบ้างเนี่ย เฮ้ย ไอ้นั่นมันมีธนูครับ ไอ้หมวกทอง มันมีธนูนะ เราว่า มีกล่อง โอ้โห พวกนี้ไม่เอาเลย ของเยอะแยะนะครับ ดูก่อน มันไล่ไปถึงตรงนู้นเลยนะครับ เออ เราก็เก็บ ครับ อ่านะครับ วันนี้ก็เป็นคลิปพิเศษนะครับ มาดิ ไอ้เคอเอ้ย ไม่กลัวหรอก อ้าว กันไว้นะครับ มันกันไว้ อ่านะครับ ใส่ก่อนดีกว่า เหลือแค่เสื้อนะครับ เสื้อ เสื้อ มีกล่องอีกไหม จะไปดีไหมเนี่ย ดูแต่ ดูแต่ละคนนะครับ คงยุ่งเลยนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาดิ มาดิ อ้าว ตายเลยนะครับ อะไรวะ โถ นะครับ ผิดพลาด อีไอ้นี่เนี่ย บินไปดูซะหน่อยนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออ เอามาเลย อ้าว ไอ้นี่ ไอ้นี่อะไรเนี่ย <laughs> เออ เอา เออ เออ เอาเข้าไปนะ ผมรู้สึกว่าผมไม่ถนัดเลยนะครับ ขอปรับอะไรหน่อยนะครับ แป๊บหนึ่ง อ่านะครับ โอ้แหลกอะไรเนี่ย อืม ปรับ ปรับ อ่า นะครับ มันก็จะกลายเป็นแบบนี้ โอ้ยพวกนี้หายไปไหนกันหมดแล้วนะครับ อืม ดูสิ โอ้ มันร่วมมือกันนะครับไอ้พวกนี้ อะไรวะเนี่ยไอ้พวกนี้ร่วมมือกันนะร่วมมือกันนะ สองตัวเนี่ย ร่วมมือกัน โถ ขี้โกงนี่ อ้าวหายไปเลย อ่าขี้โกงเว้ยพวกนี้มันร่วมมือกันนะครับ เมื่อไหร่จะจบสักที ดูดู ดูนี่ครับไอคนที่มันมีธนูเนี่ย เออเออเอาเข้าไปต่อเข้าไป เออต่อเข้าไปเออเออเอามันเข้าไปเลยนะครับ โอ้โห ทางของผมคนเดียวนะครับที่มันทำเป็นไม้ส่วนคนอื่นทำเป็นหินนะครับ เออเออเอาเลย เออผู้หญิงปะทะผู้ชายเอาเลยเอาเลย อ้าว อะไรวะเนี่ยมันร่วมมือกัน นะครับ หรือเปล่า ว่าไงว่าไงตายแล้วเหรอ ลาก่อย เออไอ้นี่มันตายเลยเลย ตัวไปแก้สองสามทีนะตายเลย ยี่ไอ้นี่แสบมาก ไอ้นั่นหายไปไหนแล้ว ไอ้ผู้หญิง อ๋อฝั่งนี้ฝั่งนี้ มันแอบดูอะไรทั้งทั้งที่ตัวเองตายแล้ว เอ้ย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  มีชีวิตอยู่หรือเปล่าพุ้ย อ่ะแล้วอีกคนนึงอ่ะ อ้าววิ่งไปตรงนู้นนะ โอ้ย อ่านะครับ อีสองตัวนั้นมันก็อยู่ตรงนู้นเหมือนเดิม แอบนะครับผม มาโชว์ผมมาโชว์อ่อน ใครอ่อน ขอไอ้นั่นหรือเปล่าที่มันเขียนนะครับ ผมมาโชว์อ่อนไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ ลองดูฝั่งนู้นก่อนนะครับ ไอโชว์อ่อนโชว์อ่อนนะหมายถึงอะไรนะครับ ใคร ไม่รู้ดิมันบอกว่าใครใคร ไอ้หนึ่งป่ะ เป็นไงบ้างอยู่ในนี้สบายไหม เฮ้เฮ้เฮ้ อ้าวจบแล้วเนี่ย โอ้อะไรเนี่ยง่ายจังเลยนะครับ โอ้ย นี่ก็เป็นเซิร์ฟไทยนะครับลืมบอกไป มันคือเซิร์ฟไทยว่าไงเพื่อน มาเล่น Lucky Land กันนะครับ เออทำไมเล่นไม่ได้อะ Lucky โอ้ Murder อยากเล่นแต่ยังไม่มานะครับ พี วี พี ดีกว่า อ่านะครับ โอ้ย รู้ตา หกทหารนักรบไม่ใช่ดิเจ็ดนะครับ ไปเอาของก่อนนะ ผมไปเล่นมาก่อนแล้วนะสักพักกดตรงนี้เลยครับ อ่ามันก็จะได้ของ ไอ พี วี พี ใครอยู่ใครอยู่บ้าง อยู่ แอบแอบก่อนนะครับ ไปนี่ไปก่อนนะครับ เออเออเออ อย่ามายุ่งกับพี่นะน้อง อ้ออ้ออ้อเอ้ยไม่นะไม่นะไม่นะเอือตายเลยนะครับ โอ้ โอ้มาจะมาสวัสดีครับอะไรตรงนี้ เออนะครับ เมื่อกี้เราก็ พลาดไปนะครับ โถ่เว้ย ไม่เป็นไรนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับลาก่อนนะครับบ๊ายบายใครชอบนะครับกดไลค์ด้วยนะครับบ๊ายบายนะ